เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pixelmon กันอีกแล้วนะครับ กับ part ที่เท่าไหร่แล้ว 14 ป่ะ โอเคครับ ตอนนี้เราเจอหมู่บ้านนะครับ ไงต่อครับเดี๋ยวตอนนี้รู้สึกจะเป็นโคลนนะครับ ถ้าลงไปนี่น่าจะตายเลยนะ คือเราต้องใช้ทางลัดนะ แนะนำดีกว่าผมไม่อยากเสี่ยงโดดนะ ตอนนี้ คุณจอยสวัสดีครับ ปึ๊บโอ้โห มีบอลครับ มีบอลแล้วก็ RTM TR ครับโอ้โห Rare Candy Moon Ball ครับ โอเคถือว่าพอได้ครับ พอใช้ได้แล้วก็ไปที่โปเกมาร์ เดี๋ยวนะโปเกมาร์อยู่ไหนอยู่ฝั่งนู้น คือโอ้หมู่บ้านนี้ค่อนข้างอันตรายครับ โอเคมีหมูอ๋อมีตรงนี้ฮะ ตรงนี้น่าจะมีของให้อยู่ หมู่บ้านนี้ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับอุ้ยโหกับดักนะนี่ เก็บแอปเปิลกับเก็บขนมปังนิดหน่อยนะครับ โอเค ไปที่โปเกมาครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บบอลก่อนเลย บอล ไดบอลไดบอล ไดบอลเหมือนยังไม่ได้เก็บอีกหรอ Moon Ball แล้วอะไร candy ไดบอล ไดบอลไม่มีจริงหรอ ไม่อยากจะเชื่อเลย โอเคไดบอลไม่มีก็ไม่มีครับ อันนี้มา เก็บครับ Memory โอเค แล้วก็ Level Ball อ่ะ ฮะ Level Ball ก็ยังไม่มีหรอ โอเคครับผมเจอ Pokemon ติดไฟครับ ผมอยากสู้ครับ เพราะว่ามันจะ drop orb นะ มีโอกาส drop orb ด้วย ดีด้วยครับ มาดิท่านี้ตีจนตายนะ บังคับตีตายครับ บอกเลย โอ้โห ได้อะไรก็ไม่ทราบครับตรงนี้ Stinger Stinger Item Stinger อะไรไม่รู้เนี่ย เก็บก่อน เนื้อ8ชิ้นละ มาลุ้นของกันหน่อย โอ้ Get Ball Friendly Ball EM ครับ แล้วก็นี่ โอเค เป็น โอเค เดี๋ยวขอขายก่อนนะ Earth Tower ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเรียนท่า Earth Tower ให้กับ ทุกตัวเลย ไม่รู้จะเรียนได้หรือเปล่า เฮ้ย เรียนได้ นี่ไง และท่านี้มันเด็ดด้วยดิ โอ้ท่านี้โอกาสโดน ท่านี้75ได้เบาสิก็ต้อง75ก็ต้องออกครับ Earth Tower ไปแล้ว ไม่ใช่ Earth Earthquake โอเคครับ เดี๋ยวเราออกเดินทางกันต่อ ไปยังทิศนี้เนาะ โอ้ ตรงนี้มี Pokemon อะไรน่าจับไหม มีอะไรเกี่ยวกับซาโตชิไหมครับ ไม่มีเลยแฮะ มีแต่เจ้าตัวนี้ตัวเดียว ผมขอใช้ท่าใหม่ Earthquake นี่โคตรแรง drop Ruby ด้วย สวยครับ เดี๋ยวเก็บบอลก่อนเนาะ ปึ๊บเก็บบอลโอเค อาหารพอแล้วอาหารเยอะแล้วครับ ปึ๊บอ่ะ เรียงให้สวยๆหน่อย ไป เราออกเดินทางไปยังทิศนี้นะครับทิศ N Pokemon ทะเลทรายงั้นเหรอ ส่วนใหญ่ก็มีแต่ Pokemon หินกับไฟนะครับสองอย่าง ตรงนี้นี่เป็น อันนี้ปะโอเอซิสปะ เดี๋ยวเดินล้อๆไปทางนี้นะครับ มา เฮ้ยโอ้โหเจออะไรอ่ะสิ่งก่อสร้าง แปลกๆครับ อุ้ย5หรือ50ผมอยากสู้ด้วยดิ มาเด้อเติมห้าใหม่เลยมา Earthquake โอ้โหเบามาก โอ้โห อันเนี้ย สู้ได้วะ โอ้ดอกของไม่ได้เรื่องเลย ผมตามหาเมกาเจ้านั่นเหรอเมกาด้วงอ่ะไม่ได้สักทีอ่ะ ยิมนี่เหรอโอ้โหผมสามารถเคลียร์ได้ภายในแป๊บเดียวนะ ด้วย Pokemon ตอนนี้ของผมอ่ะ นี่โคตรเก่งอ่ะตอนนี้ ผมว่าผมโคตรเอาด้วยโอ้ตรงนี้มีโกโก้ครับ มาเดินมาลุ้นของนี้ก่อนนะ อู้ดักบอล แล้วก็ TM Electro Ball เทมนิดหน่อย ไปเดี๋ยวเราไปที่โมเดลเซ็นเตอร์ไปฮิว Pokemon ด้วยครับ เลือดเหลือ10ตรงนี้มี Pokemon อะไรน่าสนใจปะ ผมจะไปจับกบดีไหม ยังดีกว่า กบเทพซาโตชิอะไรอย่างนี้ยังดีกว่า ค่อนข้างยาก โอ้โปเกบอล เวอร์ เวอร์จัดท่าพิษได้ท่าพิษมาด้วยครับ โอเคนี่เฮดเซตเฮดบัต ฮิวฮิวครับคุณจอยฮิวฮิว ฮิวเลือดหน่อยครับ โอเคครับผมครับคุณจอย แล้วไงต่อเอาไงต่อ ขายไอเทมอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวเราขออนุญาตฟาร์มเจ้าตัวนี้หน่อยนะว่าตัวนี้ค่อนข้างดีนะ Earthquake ครับ เอ้ามันไม่ drop อันนี้หรอ แร่ควอต ว่าจบละ ไม่ drop แร่ควอตหรอ เดี๋ยวเราไปลอง survey ยิมดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงเนาะ อันดับแรกก็ต้องขอขายไอเทมก่อนอีกละ มาเดี๋ยวเรามาลองลุยยิมไอ้เจ้านี่กันครับ ไม่รู้ว่าเป็นยิมอะไร ไม่รู้นะ ดูจากนี้หน้ามองคร่าวๆน่าจะเป็น ไม่หินก็เหล็ก สองอย่างครับ ไม่หินด้วยซ้ำนะ อะไรขึ้นยังไงครับเนี่ย ได้ torch มา ปากก่อนเลย นี่เป็นทางขึ้นปะตรงเนี้ยไม่ใช่หรอ งงว่ะ อย่างงี้ว่ะทางขึ้นนะ ไหนจะคุยกับคนนี้หน่อยดิโอเค torch อีกละเจอ torch อีกละ มา เลเวล32โอ้โหท้าสู้เลยเนี่ย ไม่คือเขาผิดเล่นผิดคนยังไง ตัวอะไรวะเนี่ย ยิมเหล็กเหรอ โอ้ใช่ครับยิมเหล็กครับ โอ้ Earth Tower ครับตายหมดครับ ไม่ใช่ Earth Tower Earthquake ลืมไป ท่าแผ่นดินไหวครับท่า Earthquake มาไปตกนะ ผมจะใช้เลเวลที่เข้าใกล้เคียงกันดีกว่านะ32ดีกว่าสาย37กับ32ใช้เป็นธาตุน้ำดีไหม Water Pulse ได้ปะ โอเค Water Pulse ยังเข้าอยู่นะแล้วก็ต้องใช้ธาตุดินที่จะเข้าปะ โอ้ not very effective ไม่เข้าเลย งั้นก็ใช้ Water Pulse ไปเรื่อยๆอ่ะ Water Pulse Super effective หรือเปล่า Water Pulse เขาเติมเบอร์รี่ด้วยนะรู้สึกเทรนเนอร์คนนี้เขาให้เติมเบอร์รี่ด้วยนะไม่ธรรมดา โอเคครับ แล้วยังไงต่อไปทางไหน ตึบ คืออะไรวะนะ ตก เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่ มันตกได้ไงวะเนี่ยผมยังงงเลย โอเคมาทางนี้อ่ะ แล้วมาทางนี้ได้ไหม แล้วมาทางนี้ได้ไหมอ่ะ เดี๋ยว33มาผมท้าสู้เลย Water Pulse ครับ โหถึกมาก Water Pulse ตอนนี้โอ้ยสู้แค่ตัวเองเหรอชิลดิ แล้วนี่เป็นบันไดไปไหนขึ้นไปไหน อ่ะ โอเคใกล้ถึงบอสแล้วครับตัวบอส มา เอาเฮราคอส นั่นมาเจอเฮราคอสอะดีประเด็นนะ ก็ต้องตายหมดอ่ะ ว่าใช้ Pokemon ฟอสซิลเลยนะครับ normal ตีไม่เข้าแฮะ ตีไม่เข้าแฮะ Earthquake ครับตายซะ Earthquake ตาย ไม่ต้องใช้ตัวนี้ผมต้องใช้เจ้าตัวนี้ มาครับเจ้าของยิมเลเวล34ถือว่าไม่ธรรมดา Water Pulse ครับ มาโหมี Sturdy ครับตีครั้งเดียวไม่ตายเขาส่งตายเลยว่ะ มา Earthquake Earthquake ครับ Earthquake Earthquake โอ้ผมว่าผมโหดมาก Earthquake อย่างละทีพอ Earthquake มาดิ เอาละผมได้เข็มกัดมาละ นี่แล้วก็ได้ท่า normal หรอ small sting อะไรสักอย่าง โอเค ได้เข็มกัดจากเมือง อะไรไม่รู้ ซาร่า มาแล้ว ได้เข็มกัด เหล็ก Pokemon เหล็กมาแล้วครับ จากเมืองมาซาร่าทาวหรือเปล่า โอเคครับ เดี๋ยวขอนอนก่อนเนาะ ก็ฮิวเลือด Pokemon ไปเลยเนาะ แล้วก็ออกเดินทางกันก่อนดีกว่า ทีนี้ก็ต่อสู้กับยิม เหล็กมาเรียบร้อยนะครับ ได้เข็มกัดเป็นที่เรียบร้อย เข็มกัดก็สะสมไว้ที่ตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ ไป ก็ออกเดินทาง สู่ทิศที่ถูกต้องตรงนี้ครับไป ไอหมาตกโคลนครับ ช่วยไม่ได้จริงๆนะ เลเวล50อยากเจอว่ะ มา Water Pulse ครับ ไม่เข้า double down double down ที่ double down Take Down Take Down Take Down อีกที Take Down อีกที Take Down อีกที มาอีก Take Down อีกที Take Down ติดดิ ติดดิ เย้สวย เลเวล30ตบเลเวล50โชว์ไปเนี่ยหนึ่งทีครับโหดปะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับขอฮิว Pokemon นิดนึงครับ อยากสู้เหรอได้นะ Water Pulse อีกครับ ไปครึ่งหลอด Water Pulse ครับครึ่งหลอด ขออนุญาตฮิวสักครู่นะครับเพราะว่าผมว่าผม จะตุย ขออนุญาตใช้ทางลัด นี่ ไม่โหดว่ะผมรู้สึกว่าน้ำผมโหดมากอะโหดแบบเหลือเชื่อเลเวลแค่30ตบผมเลเวล50ยับอะ โอ้โหตอนนี้บ้านผมฝนตกนะครับ ไม่รู้ทุกคนจะยินหรือเปล่านะถ้ายินก็ขออภัยด้วยนะครับ พยายามอันนี้ให้ โอ้มีสะพานด้วยครับถือว่าสวย นี่ก็ออกเดินทางกันต่อครับ จับ Pokemon ร่วมทีมดีกว่า ไป ทะเลทรายก็ไม่น่าจะมีตัวอะไรมากมายครับที่อยากจับอะไรเงี้ย เดินแต่ไปแต่ไปอมทะเลทรายครับเนี่ยไม่เจอแต่ไปอมแต่ทะเลทรายครับ38ครับเลเวล Pokemon เราจะไปจับเอา เอ๊ทุกคนว่าไงวะ อันนี้ผมไม่ได้ปรับการเกิดนะ อัตราการเกิดมันอยู่ที่2หรือว่าปกติหรือว่าธรรมดาเช็คให้ดูเลย เช็ค spawn Evoltal ไม่ใช่มันชื่ออะไรวะ Eternatus 0.07 0.07 Eternatus แล้วก็ Pokemon ผมเดี๋ยวผมเติม Pokemon นะครับ โหเลเวล100ด้วย เติม Pokemon สักครู่ครับ ตัวไหนวะ เอาตัวนี้มาครับปิกาจู แล้วก็ได้เป็นไฟโลปะ ไฟโลเยอะสุดแล้วครับปะ ต้องจับก็ต้องเปิดด้วยปิกาจูครับ อยู่ไหนวะเงาเกเงาครับ อีเวล ไม่ใช่มันชื่อ Eternatus อุ้ยเร็วมาก มาดิ Mega Overdrive ติด burn ไป สวยครับ ผมต้องการอย่างนี้อยู่ละเอาไปเลย Master เอาไม่ใช่ Master Ball Ultra Ball ครับ บอลเดียวติด มาดิ มันจะโดนเผาแล้วไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มันจะได้ไหม ผมจะไม่ใช้ Ultra Ball นะเอาไม่ใช่ Ultra Ball ผมจะไม่ใช้ Master Ball นะจริงๆผมมีนะ ผมมีด้วย แต่ว่าผมไม่ใช้แล้วกัน ผมจะปาจับเรื่อยๆครับเพราะว่าเลือดมันก็จะลดเรื่อยๆจนกว่ามันจะตายครับ เพราะว่าผมไม่ได้จะจับ Pokemon ตำนานนะครับเนี่ยแต่มันเกิดมาเองอะงง อัตราเกิด 0.07 ก็ไม่ยากแล้วนะ เอ้า ผมจับ Pokemon ในตำนานได้แล้ว เฮ้ย เวอร์ผมเวอร์ไว้เปล่าวะ เดี๋ยว Pokemon เอานี่มาก่อนครับเดี๋ยวไว้ฮิว อีเวลเอามันชื่อ มันชื่ออะไรนะ Eternatus อะ Eternatus Eternatus เหรอ Eternatus โอ้หมูไฟ ไหนขอเช็ค IV หน่อยดิ ว้าว Eternatus ขี่ไม่ได้นะครับจะขี่ไม่ได้เป็นตัวที่เก่งมากหรือเปล่า เช็ค IVS ไปด้วยกันเลย เฮ้ยผมใช้กี่บอลติดวะเนี่ย 5-6 บอลเองอะ 83 83 เท่ากับด้วงณปัจจุบันไม่เชื่อดูครับ ด้วง 83 เหมือนกันครับ โอ้ my god เข้าทีมอะไรครับอย่างนี้โอ้โห โอ้โห โอกาสเกิด 0.7 ครับ แต่ผมสามารถ เกิดได้ ถือว่าดวงดีอีกละ ดวงดีมากเลยว่ะ รู้สึกว่าจะดวงดีมากเลย เปิดคลิปมาก็ดวงดีละ เอาวะ เอาหน่อยเว้ย EP นี้ เฮ้ย ไม่ได้ปรับนะเนี่ย อันนี้คือกะจะมาหา EP นี้คือกะจะมาเดินเล่นไปเรื่อยอะหา Pokemon ไปเรื่อยอะ ไม่ได้คิดจะมาหาเทพแล้วเนี่ย ไม่รู้ด้วยว่ามันเกิดไปโอมโออันนี้เนี่ย โอเอซิสเนี่ย โอเคเดี๋ยวฮิวเจ้าปิกาจูกับเจ้าเต่ามันจะได้เก็บเข้าตู้ครับ ถือว่าได้เพื่อนร่วมทางใหม่ครับ เอาตรงนะคือผมยังไม่อยากจะใช้หรอกไอ้พวกเนี้ย มันไม่อยากผมไม่อยากใช้เอาตรงมันโกงอ่ะ มันเร็วร้อยอ่ะ เอาว่าผมขออนุญาตเก็บดีไหม ในยามสำคัญผมจะมาช่วยแล้วกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเก็บ IVS 60 ไว้ก่อน แล้วก็ เก็บเจ้าตัวมังกรไว้ แล้วก็เขียนว่า IVS 80 บวก 80 บวกบวก โอเคครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะโกงอ่ะ มันเลเวล100เลยครับ โอเคครับไป แล้วก็ไปหาที่โปเกมอนครับ เวอร์เวอร์มาก ผมจับกี่ลูกเองว่าผมใช้บอลไปอ่ะ 2-3 ลูกเองปะ เมื่อกี้ผมกะวัดดวงเลยนะว่าถ้าแบบมัน burn ไฟมัน burn ตายก็ตายเลยอ่ะ ผมไม่สนด้วยอ่ะเมื่อกี้ แต่ฟลุกติดไง โอเคครับ ขายไอเทมสักครู่ครับ EP นี้ขายไอเทมไปแล้ว6รอบไฮเปอร์ ดัม โอเค ออกเดินทางกันต่อครับ เรายังไม่หลุดออกจากเจ้าไบโอมเลยนี่นะ ไหนๆมาแล้ว จับจระเข้หน่อยดีกว่าคุณดูปะ มาจระเข้ ผมก็อยากได้จระเข้ที่มันเก่งๆเนี่ย เอ้าไม่ตีไม่เข้าอ่ะ โอเคครับไปเลยโปเกบอลพอครับ เจ้าจระเข้มาเป็นเพื่อนกันหน่อยนะ ได้ปะบอกโอ้ไม่ได้ครับ มีตัวอะไรให้จ่ายปะ คือผมอยากได้เมกาเจ้าตัวด้วงมากเลยอะแต่มันไม่เกิดอะผมเคยเจออยู่ครั้งเดียวเองอะ เอาไงดีเอาไงดี ติดเถอะโอ้เลือดเหลือ0ละ เลือดจะเหลือ1ละเนี่ยเหลือก็เหลือ1แล้วเนี่ยมันจับยากนะ ไงต้องสลีปมันปะเนี่ยถ้าสลีปอย่างเงี้ย เอานะถ้าลูกนี้ไม่ได้ผมจะใช้บอลที่แรงกว่าเดิมนะ ผมบอกเลย ไม่ได้หรอ เก็ตบอลไป ขำๆ โอกาสเท่าไหร่1เองมั้ง โอ้ไม่ได้หรอ มันมีทีเด็ดแล้วหรือเปล่าตัวนี้มีทีเด็ดแล้วหรือเปล่า เฮ้ย ทำไมเต่าจับยากจังอ่ะไม่ใช่เต่าอะจระเข้ ได้แล้วครับ เคเช็คกันวีเลย ขอ80ไม่80 80ไม่ได้ครึ่ง80เลยครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย Pokemon นี้โอ้ยอันตรายครับอันตราย อันตรายครับเจออะไรไม่เจอเจอ Pokemon ทำร้ายครับ โอ้ยอย่าใกล้นะครับชื่อแดงๆนี่อันตรายนะจับได้ด้วยนะ แต่ผมจะไม่จับดิ เอาท่าแมลงไปกินไป นี่ โอ้ยโอ้ยดูมันชนด้วงมาดิดูมันชนด้วงผมดิ เฮ้ย ไปดิจับแม่งดิ โอเคครับจับติดเฉยนี่ครับถ้าได้มันจะมีสัญลักษณ์สีแดงเห็นปะ เห็นปะนี่ Pokemon ดุร้ายอ่ะอะไร Pokemon ดุร้ายไหนดูดิมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างโอ้ไม่เห็นมีอะไรเลย เช็ค IV 62ครับ มันไม่ได้อยู่ในเป้าหมายด้วยตัวเนี้ย แต่ก็ถือว่าเก่งนะ แต่ก็ถือว่าเก่ง ตอนนี้ก็ตกเย็นอีกละเร็วมากครับ1วัน ยังไม่ทันทำอะไรเลย เอาจริง1วันยังไม่ทำอะไรเลยจริงๆนะเนี่ย ขออนุญาตนะครับคุณ NPC กรุณาปลุกหมายผมด้วย นอนนอนนอนดีกว่าผมไม่ค่อยชอบกลางคืนเท่าไหร่ โอเคเช้าแล้วครับ ไงต่อ ต้องออกเดินทางกันต่อดีครับเนี่ยออกจากไบโอมพวกนี้ให้ได้ก่อนวะดู ไบโอมแบบ สวรรค์หน้าเนี่ยทะเลทรายอุ้ย เฮ้ย ไม่ได้เจอง่ายๆนะครับตัวนี้ แต่บินไม่ได้ แต่ผมจะต้องเอาผมอยากได้ เพราะว่าตัวนี้เป็นของซาโตชิครับ แต่จริงๆก็ได้ไฮไลท์แล้วเอ้า โอ้โห อ่ะกลับไปฮิวก็ได้ครับลงทุน ครับผมลงทุนมากนะจริง ผมจะเอาให้ได้นะมันไม่ได้เกิดบ่อยๆนะแต่ตัวเนี้ย มุกุเบิร์ดป่ะไม่ใช่มุกุเบิร์ดอะมันชื่ออะไรสักอย่างอะ เป็นภาคเก่าแล้วครับ เดี๋ยว ผมอยากได้นะตรงเนี่ยผมไม่ ผมต้องรีบไปครับต้องรีบไปฮิว Pokemon ก่อน จอยด่วนเลยครับ Pokemon ผมจะ respawn มันจะรีแล้วมันจะรีเกิดแล้วเร็วจอย ไฟโลกมา ไฟโล โอเคมันบินมาใกล้ๆพอดีเลยครับ ดู skill การปาผมหน่อยดิ นี่ไงทีเดียว ใช้ท่านี้ครับในการตีให้มันเหลือหนึ่งเนาะ โปเกบอลพอแล้วมั้งเหลือ25เหลือ35ไม่ติดโอเคไม่เป็นไร ไม่ติดก็ไม่เป็นไร ผมจะขอเช็ค IV ตัวนี้หน่อยนะมันเก่งอยู่ทีมหลักอะไรเงี้ย ผมชอบด้วยนกตัวเนี้ยไม่ได้เจอกันบ่อยๆด้วยนะเนี่ยดูดินี่ร่าง3แล้วเนี่ย ร่าง3แล้วเนี่ย อ๋อต้องใช้ของแรงเหรอต้องใช้ของแรงใช่ปะ Great Ball ครับ ผมจะไม่ใช้ Ultra Ball นะ Ultra Ball ผมจะจับตัวเทพๆยากๆหน่อย อุ้ย อ่ะไหนๆก็ไหนๆละผมไม่อยากเสียเวลาครับตรงๆเลย น่าจะติด 100% นะเป็นไปไม่ได้ที่จะพลาด อ๋อ สงสัยอยากอยู่ใน Great Ball อยากอยู่ใน Great Ball หรืออยากอยู่ในบอลแดง โอเคเหมือนอยากอยู่ใน Great Ball ครับ มา เจ้าตัวนกตัวนี้ IVS 5 ครับขอเด็ดๆโอ้โห เก็บให้ไวเลย เก็บให้ไวเลยไอ ตั้งแต่30กว่า สปินไลท์ลาวโอ้มอย ลิงไฟลิงไฟนี่ ไปครับออกเดินทางครับ เราไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วครับ ไปลุยครับ ข้างหน้าเป็นใครโอ้ยเจออีกแล้วผมว่านี่อยากจับ อันนี้เป็นร่าง2ล่ะ67ฟาร์มดีกว่าครับ ฟาร์มดีกว่า67เงี้ย Earthquake ครับ อุ้ยไม่เข้าเลยเหรอ มาดิแลกหมัดกันเลยแลกหมัดกันเลย แลกหมัดกันเลยวัยรุ่น ไอพี่แชร์เปิดเดียววะ โอ้ไม่ได้เปิดไว้เพราะว่า Earthquake ครับ นี่ทีเดียวครับแต่ติดพิษว่ะ อุ้ย อีวุยน้ำ อีวุยน้ำก็ตายซะ เจมครับ อุ้ยไลชู ไลชู ตายซะ เฮ้ยไม่เคยเทพเลยวะ นานๆทีจะได้มาอะไรก็ไม่รู้เก็บไว้ก่อน ไปดีกว่าข้างหน้ามีอะไรหรือเปล่าไม่มีอะไรไม่น่าจะมีอะไรครับ เอาล่ะผมขออนุญาตตัดจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับคลิปนี้ก็ได้ Pokemon ใหม่มาหลายตัว แล้วก็ได้ Pokemon ตำนานด้วยนะครับแต่ผมขออนุญาตที่จะไม่ใช้นะครับ เพราะว่าถ้าใช้ปุ๊บทีมผมนี่เก่งขึ้นมาแบบ โคตรๆอ่ะ โอเคครับก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับคลิปนี้ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปหน้าผมจะเดินทางแล้วข้างหน้าเนี่ยเจอกันครับ สวัสดีครับ